เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม BASKERSER นะครับผมวันนี้เราเข้าสู่เกม GTA นะครับวันนี้เราอยู่กับนิสสัน GTR นะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาไปแข่งนะทุกคนตามที่คลิปที่แล้วบอกนะครับก็วันนี้เราจะมาต่อกันที่ GTR เนี่ยทุกคน นี่เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงแป๊บนี่ เดี๋ยวเรามาลองคันนี้ครับผมว่าคันนี้วิ่งได้อะไรนะครับก่อนจะไปลองนะครับผม ไปรับสาวดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองรถเสร็จไปก่อนนะเมื่อรับสาวไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราพาสาวไปเสี่ยวเลยกันนะครับตอนนี้ <laughs> ผมจะนัดสาวเดี๋ยวผมไปที่ร้านเสริมสวยเลยกันนะครับเพราะว่ามัน น่าจะเป็นที่ผู้หญิงชอบดีนะโอเคเดี๋ยวเราหาเออโอเค message ไปแล้ว เอา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคน เชิญคนนี้เลยแล้วกันเออสวัสดีครับผมเออขึ้นรถผมเปล่า กีตาร์เลยนะโอเคค่ะโอ้โหคุณเป็นใครเนี่ยฉันไม่รู้จักคุณเลยนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปเสียวน่ะ <laughs> วิ่งหนีผมเลยเดี๋ยวเราต้องตามไปง้อทุกคน นะผู้หญิงเราต้องตามไปง้อเขาเลี้ยงลูกหมาด้วยโอ้โหนี่กูสงสารเลยทุกคน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไม่เอาคนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเขามีลูกหมาน้อยด้วยนะครับโอเคเราไปหาคนอื่นดีกว่านะเดี๋ยววันนี้เราผมจะไปหาสาวข้างทางด้วยกันนะครับ นะตอนแรกว่าจะโทรนัดเขาเด็กๆนะทุกคนก็แบบว่ามันไม่แบบมันไม่ได้ feel นะครับเราได้รถมาใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปหาสาวข้างทางกันดีกว่านะครับมันน่าจะอะไรที่เท่มาก เอ็กแม็กมาว่ะทุกคนตอนนี้นี่คนขับ เอ็กแม็ก เยอะนะ ต้องดูก่อน อันนี้น่าจะแก่เกินไปนะ เออหวัดดี นี่แหละตัวนี้คนชุมชนคนน่าจะเยอะนะครับ นี่ครับทุกคนแม่งสาวแม่งอยู่ไหนหมดวะ นี่แหละทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้น่ารักปะเหมือนเขาจะมีผัวแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเราระดับเราแล้วนะเราได้ทุกอย่างเลย คนนี้คนนี้เป็นไงโอ้ยโหคนนี้แบบ ดูนุ่งกางเกงดิครับทุกคน ดูโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษครับเอาวิ่งหนีเลย ดูเขานุ่งกางเกงครับผมไม่ไม่รู้ซิปเว้ยเดี๋ยวเราจะคนนี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้คือเขาแบบว่าเพิ่งออกมาจากแฟนเออคุณครับผมไปเลยไปกับผมเปล่า โอเคค่ะคุณจะทำอะไรผมฉันหรือเปล่าโอเคไม่ไม่ทำอะไรครับ เดี๋ยวก่อนคุณคุณนี่แหละฮะ เอาชิบหายแล้วไงเราเอาผิดนะฮะทุกคนกับเขาโดนผูกคอไปเลย เราหาสาวใหม่เลยกันนะครับ คนนี้คนนี้คนนี้ โอเคคนนี้ได้อยู่โอเคครับผมเออขึ้นรถกับผมไปหรือเปล่าได้ไปขึ้นรถกับผมเปล่าครับไปเที่ยวนะ โอเคค่ะ โอ้ยดูแลฉันได้ดีด้วยนะคะโอเคตอนนี้เราได้เราได้แล้วนะโอเคนะ เออมึงบ่นอะไรอยู่ด้านเหรอฮะ ตอนนี้เราชวนสาวมาแล้วคนนึงนี่ครับทุกคนเออน้องชื่ออะไรครับอ๋อหนูชื่อเบลล่าค่ะอ๋อครับผมน้องเบลล่าเหรอครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเสี่ยวนิดนึงนะโอเคครับผมทุกคนนะครับตอนนี้เราได้รับสาวมาแล้วนะครับ <laughs> โคตรร้ายเลยฮะเอารถมาล่อสาวเองโหทำไมคนขับอะไรเยอะจังครับ X-Max นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับทุกคนลองรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโอเคนี่เลย เราจะอะไรสักหนาวะฮะ เราจะไปลองรถอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรามาทางนี้ได้ไหมอะ โอเคเราต้องมาทางนี้เหรอ่ะโอ้ยอันนี้รถอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็มากับสาวนะครับน้องเบลล่านะฮะทุกคนเบลล่าเบลล่านี่ เป็นไงครับผมเราแบบว่าก็จีบสาวได้นะระดับเสี่ยดอมแล้วนะครับ ระดาฮอลลีวูดดาราไม่ใช่ดาราโอเคดูแล้วมันจะพูดอะไรก็พูดนะจริงๆใครที่เราจะไปกันที่นอกเมืองนะผมเราไปลองรถนะครับ มาครับผมตอนนี้เราเข้าสู่หลัก ทางเลี่ยงเมืองแล้วนะครับผมทางออกนอกเมืองแล้วนะโอ้โหแรงจัดเลยดูดิ โอ้โหยกไปต่อฮะ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรถกันเลยฮะอุ้ยอุ้ยโห รถค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาลองรถกันเลยดีกว่าไป let's go อันนี้ก็ไปตัดเอ้ยไปติดในโตมาแล้วนะครับผมติดในตัดนั่นเอง นะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่า คราวที่แล้ววิ่งประมาณสองร้อยได้อยู่ใช่ไหม โอ้โหรถรถสองแถวโคตรเยอะเลยฮะ X-Max เหมือนกันนะเนี่ย คนขับเยอะมากนะปกติจะเห็นเวฟใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวมี X-Max สามร้อยแล้วนะ รถเราเริ่มเละไปแล้วนะฮะ รถค่อนข้างเยอะนะทุกคน ร้อยหกไปแล้วครับ โอ้โหรถเยอะตำรวจ เอ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหน้อง พาน้องเสียวโอ้โหน้องไม่เป็นไรนะคะโอ้โหหนูไม่เป็นไรค่ะหนูแบบหนูชิวๆนะ วิ่งเป็นร้อยลับสก้อยเป็นหมื่น โอ้ไปแล้วฮะเหมือนตำรวจจะตามเราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมทุกคน ตอนนี้ผมหลอนกับเกมรถบั๊กมากเลยฮะตอนนี้รถมันบั๊กจัดจัด ร้อยแปดไปแล้วครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักโอ้โหทุกคนเราลองรถไม่เต็มที่เลยนะจริงๆตอนนี้เหมือนเราจะหนีตำรวจด้วยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าตำรวจจะตามมาข้างหลังนะฮะ ตอนนี้ร้อยแปดไปแล้วครับผม ร้อยเก้านะสองร้อยสองร้อยหรือเปล่าฮะ รู้สึกว่าเป็นทางเนินด้วยฮะโอ้โห ตอนนี้รถเราเราไปลองสนามไหนดีวะทุกคน ไม่รู้ว่าตำรวจตามมาจริงๆด้วยครับผมทุกคนตำรวจตามโอ้โหชิบหายแล้วโอ้ย เอ้ยตำรวจตามตำรวจตามตำรวจตามโอ้ตอนนี้เราขับความเร็วเกินฮะตำรวจตามเราเลยชิบหายแล้วครับขับ gtr หนีตำรวจนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้ไงล่ะ นี่แหละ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 โอ้ชนไม้ไปครับรถเราไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> ตอนนี้คือผมต้องหนีตำรวจอะไรวะน่ะ เอฟ บี ไอ ก็มาครับผมเฮลิคอปเตอร์มา ตอนนี้เราลองหนีตำรวจดูนะทุกคนคลิปนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้แข่งรถหรือเปล่านะ อาจจะได้แข่งกับตำรวจนะครับ ผมจะลองท้าตำรวจแข่งรถดีไหมทุกคน <laughs> นี่ อย่างนี้มันต้องลองนะ นี่คือเราหนีตำรวจมาก็ได้แล้วน่าจะได้แล้วนะ โอเค โอ้ยโอ้ยอย่าเบี่ยงแบบนี้สิครับ โอ้โหครับทุกคน เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปลองแข่งรถกันเลยดีกว่านะครับ ทางข้างหน้าดีกว่าโอ้ตรงนี้รถเยอะเยอะจัดเลยฮะดูดิ สองแถวอย่างเยอะนะครับผมทุกคน ดีแม็ก นะครับผม ดีแม็ก ตัวเก่านะครับ เขาน่าจะฮิตแบบว่าคนเยอะแน่นอนเลย ปึ๊บโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแข่งในหมวดซุปเปอร์คาร์ดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาสู่เกมโอ้โหมีแต่ซุปเปอร์คาร์แรงๆนั้นเลย โอเคตอนนี้รถเราติดเทอร์โบแล้วนะครับทุกคน โอเค โอ้โหแต่แต่ lag นะ แต่ lag นะครับทุกคนโอ้โห lag lag จัด ตอนนี้เราแข่งสองรอบนะครับ รู้สึกว่ารถรถรถเยอะจัดนะครับ เฮ้ยไปแล้วรถเฮ้ยรถเราแรงเฉยเลย ครั้งที่แล้วเราตามซุปเปอร์คาร์ไม่ทันเลยนะครับ มาครั้งนี้ผม ไปหัดขับมาแล้วมีแบบแรงบันดาลใจอยู่ข้างๆผม มาโอ้โหจ่าดอมมาโอ้โหสเต็ปพี่ดอมมาแล้ว สเต็ปพี่ดอมเรามาแล้วโอ้โห ชนป้าย stop ไป lag ด้วยฮะตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้คือคอมผม lag มากเลยเว้ยผมต้องน่าจะได้อัพคอมใหม่แล้วนะครับ เฮ้ยรถรถเยอะรถเยอะนะเนี่ยรถเยอะนะเนี่ยทุกคน ได้อยู่ฮะโอ้โหนี่สองรอบทำไมสองรอบ น่าจะไกลอยู่นะครับทุกคน โอ้ my god โหตอนนี้คือเหมือนเราแรงหรือว่าเขาขับกากวะ ไม่ตาที่แล้วตานั้นทำไมเราตามเขาไม่ทันเลยวะ มาครั้งนี้เราก็ซูเปอร์เหมือนกันนะครับ ว่าเรา รถเราแรงกว่าวะ เฮ้ยตอนนี้เราขับชิวๆแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคน อย่าบอกนะว่าตำรวจโอ้โหทุกคนนะครับถ้าถ้า lag ก็ขออภัยด้วยนะครับในความความ lag นะฮะ ชิปป่าแล้วตำรวจตามมาอีกหรือเปล่า ได้ยินเสียงนะฮะไกลๆเราขับรถเร็วเกินนะ โอ้โห lag lag เลยนะครับทุกคน เฮ้ยตอนนี้เหมือนจะเจอรถ เหมือนตำรวจจะตามมาหรือเปล่าวะ ชิบหายแล้ว คือคือคือผมแข่งรถอยู่นะครับคุณตำรวจ โอ้ย โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะเนี่ยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์มาครับผม โอ้โหรถไอ้นี้โคตรเยอะเลยฮะรถสองแถวนะครับ โอ้ my god โอ้โหตามมาเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย ชิบหายแล้วฮะทุกคนมีแบบว่าตรวจจับความเร็วจากเฮลิคอปเตอร์นะ สุดจัดเลยครับผม ไปฮะโอ้น้องเป็นไรบ้างไหมครับวันนี้พี่ก็พามาเสี่ยวนะน้อง โอเคเรามาดูขับมุมมองนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้เราต้องหนีตำรวจ เอาลิครับผมมากันต่อนะฮะตะกี้แม่งเกมหลุดเฉยเลยนะทุกคนโอ้โหกำลังแข่งมันๆอยู่เลยนะโอ้สาวเราก็หายไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ ลองอันนี้ครับผมลองปิดรถดูนะทุกคน ปิดรถบนถนนนะครับเห็นความเร็วที่แท้จริงนะฮะ ผมอยากรู้จริงๆว่าคันนี้วิ่งได้ไกลเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราได้ทำการปิดรถหมดแล้วนะครับ มาครับผมทุกคนเราจะลองความเร็วกันนะฮะ ทางหลวงมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปทางนี้เลยเลยกันนะฮะทะลุไปเลยนะ นี่เลยเราตรงไปตรงนี้เลยเลยกันนะฮะ ตอนนี้ร้อยหกแล้วนะครับ ตำรวจก็ไม่มีแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> ตำรวจตามทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะจริงๆร้อยเจ็ดแล้วนะทุกคนบล็อกของจริงมันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าในนี้ในเกมเนาะ ได้ได้ประมาณร้อยเก้านะครับผมตาที่แล้วผมได้ตั้งสองร้อยเลยนะ นี่ครับถ้าเราติดในโตไปก็สองสามร้อยเลยนะทุกคน ความเร็วนี้เพิ่มเข้าตัวเลยนะ นี่ครับทุกคนในโตนี้อย่างช่วยเลยฮะในตัดนี่ครับอือหือ ตอนนี้รถเราเหมือนจะเปื้อนแล้วนะฮะโอ้โหเราไปลุยขี้ดินมานะ โอ้โหเป็นไงครับทุกคน จี อาร์ นะผมอันนี้ก็แต่งเหมือนยูไดครับทุกคนนะดูดิ อันนี้เป็นชุดแต่งนิโมไอ้นิสนิสโมรอบคันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขับเพลินเลยโอเคเรามาจอดปั๊มดีกว่านะฮะแวะเติมน้ำมันแป๊บอุ้ย ปั๊มต่างประเทศจะเติมเองนะทุกคนนะ จะไม่มีพนักงานนะครับ โอ้โหครับนี่คือสภาพรถเราเนี่ยโอ้โห เราไปแบบลุยขี้ดินมาครับทุกคนดูโอ้โหรถเราต้องเอาไปคาแคร์ด่วนเลย อืมครับโอเคครับผมก็ประมาณ เท่านี้ครับผมคลิปนี้ก็มาลองแข่งรถดูแต่แม่งก็ไม่สำเร็จนะ โอเค กลับบ้านก่อนนะตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะ ไปครับโอ้โห โอ้โหตัวนี้ครับความแรงสามร้อยกว่า โอ้โหเป็นไงครับทุกคนโคตรแรงฮะ นี่นี่นี่เหินไปครับฟุ๊บโอ้โห คุยคุยคุย ตำรวจตามเลยครับผม พอยแล้วตอนนี้รถเราวาร์ปหายไปแล้วเนี่ยฮะโอ้โหตำรวจอยู่โคตรเยอะเลย เนี่ยรถเราไปแล้วนะครับทุกคนแค่ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเคลุงลุงเฮ้ย เออผมขอติดตามไปด้วย ติดรถไปด้วยไม่ติดตามโอเคมาแล้วครับผมบ๊ายบาย ชิบหายแล้วตำรวจ ไม่ตำรวจตาม <laughs> รถไม่แรงเลยฮะอุ้ยแต่ก็ร้อยสี่อยู่นะเนี่ยอุ้ยเอ้ยมาแต่ก็ว่าไปคันนี้ก็แรงอยู่นะ อุ้ยตำรวจตามมาฮะตามมาติดๆเลยตามมาติดๆเลยเรียบร้อยโหเรียบร้อยฮะ <laughs> เกมไปครับผมโอ้โหตกอันนี้อีกเรียบร้อย